เมนูข้าวผัดไก่สูตรทำขายง่ายๆหน้าโรงเรียนมาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับใส่น้ำมันลงไปในกระทะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับครับ ทำการผัดคลุกเคล้านะครับ จนกว่ากระเทียมของเราจะเริ่มสุกนะครับ จากนั้นนะครับใส่เนื้อไก่ของเราลงไปครับ หมีซีดเลือกเป็นสันในไก่นะครับ เพราะว่าสันในไก่เนี่ยมันนุ่มลิ้นมากครับ ทำการผัดคลุกเคล้าไปให้เข้ากันนะครับ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าไก่ของเราจะสุกนะครับ และเมื่อไก่สุกแล้วนะครับ ใส่ไข่ไก่ลงไปครับ วันนี้หมีซีดใช้สองฟองนะครับ เพราะว่าจะทำกินทั้งหมดสามจานครับ เกลี่ยไข่ออกไปให้กระจายทั่วๆแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็รอไข่เซตตัวจนกว่าจะสุกนะครับ แล้วทำการผัดคลุกเคล้าไปมาครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ข้าวสวยลงไป ทำการผัดคลุกเคล้าเลยครับ จากนั้นทำการปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสปรุงรสครับ ทำการผัดคลุกเคล้าต่อนะครับ เราจะทำการผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวของเราเนี่ยจะแห้งนะครับ จากนั้นเติมพริกไทยลงไป ตามด้วยต้นหอมซอยครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าต่อเลย ตอนนี้ข้าวผัดของเราก็ใกล้เสร็จแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ตักเสิร์ฟใส่จานครับ และก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูข้าวผัดไก่ง่ายๆ ทำขายก็ได้ ทำกินก็อร่อยครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับ ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาด